ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามด้วยนะ
แต่ถ้าใครอยากดูแบบไม่ต้องรอก็สมัครสมาชิกไว้ และจะมีตอนรับสำหรับสมาชิกทุกวันอาทิตย์ด้วย
พร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวหรือยัง
เราพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
หมู่บ้านชิปโปหนึ่ง
โรงเรียนของเราน่าอยู่
คุณครูกระโดดน้ำตาย
เด็กๆก็โง่เป็นไฟเราทุกนายชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน
เราทุกนายชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน ทำไมคุณครูต้องกระโดดน้ำตายด้วยวะ
เพราะมีลูกศิษย์อย่างมึง
อะไรขาวไม่เกี่ยวกันเลย กูคือความภาคภูมิใจของโรงเรียนนี้เว้ย
โฮ้ภูมิใจในเรื่องอะไร
ลายมือสวยครูชอบส่งไปคัดลายมือ
เผลอเจอจ๋าหรอกที่ครูส่งไปเฮ้ยทำไมเราต้องรีบวิ่งไปโรงเรียนกันขนาดนี้ด้วยเนี่ย
โหขาวก็นี่มันกี่โมงแล้วมัวแต่แวะเก็บมะยมกินข้างทาง กูว่าตอนนี้เขาคงใกล้จะเริ่มเคารพธงชาติกันแล้วแหละ
ไม่เห็นเป็นไรเลยโยงถ้าเกิดว่าไม่ทันไปแอบแถวแถวหน้าโรงเรียนก่อนพอเขาเคารพกันเสร็จก็ค่อยเข้าไปครูไม่รู้หรอกว่าเรามาสาย
อ๋อไม่รู้ใช่ไหมในโรงเรียนมีไม่ถึงสิบคนหายไปสามคนนี่คือโคตรมหาศาลแล้วนะ
เราสามคนไม่เข้าแถวนี้หายไปเกือบครึ่งโรงเรียนเลยนะเว้ย
และนี่แหละคือเหตุผลที่เราต้องรีบวิ่งไปหวังอยู่อย่างเดียวอย่าให้มะยมออกฤทธิ์ตอนนี้
เฮ้ยโย่งมึงเป็นอะไรเนาะกินอะไรก็ท้องเสียกระเพาะอ่อนแอจริงๆเลย
กระเพาะกูปกติแต่ว่ากระเพาะมึงนะกระเพาะขอทานกินอะไรก็ได้
ขนาดมันกินข้าวบูดมันยังใช้ชีวิตได้ปกติเลยเกิดมากูไม่เคยท้องเสียเคยแต่ออกทางปาก
น่าขยะแขยงเลิกพูดเรื่องขี้ได้แล้ว
ยังไม่มีใครพูดถึงขี้เลย
อ้าวเหรอสงสัยตีความผิดไป
โอ้โยงมึงนี่รู้งี้ขึ้นรถอีแตนมากับไอจอดีกว่า
ฮะเอ็กจอร์ดมีรถอีแตนตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่ใช่ของบ้านมันญาติมันเขากำลังจะไปเกี่ยวข้าวก็เลยขออาศัยไปด้วย
อ๋อต้องไปตามเวลาเขายังไงก็ไม่ทันอยู่ดีตื่นสาย
เอ๊ะนี่มัน
อะไรล่ะโกรน
นี่มันดงหญ้าสนกระจับ
สนกระจับอ่ะทำไมต้องสนด้วย
มันเป็นชื่อไอโยงไม่รู้จักหญ้าสนกระจับอ่ะ
เฮ้ก็เพิ่งเคยได้ยินครั้งนี้แหละเคยเห็นอยู่นะแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นชื่ออันนี้
โหโยงบางกอกจังวะหาทำตัวให้มันบ้านนอกบ้านนอกหน่อย
ด่ากูว่าบางกอกกูควรจะเสียใจกี่โมงดี
ไฮโยงแปลว่ามึงไม่เคยเล่นหญ้าสนกระจับใช่ไหม
เล่นย่าโอ้โหพวกมึงนี่น่าสงสารเนาะสมัยนี้เขาเล่นแต่ตุ๊กตาบ้าบอ
โถโยงไม่รู้จักความสนุกของการเล่นหญ้าซะแล้วหญ้ามีตั้งหลายแบบมีทั้งหญ้าหัวไก่ด้วย
อ้าวไอ้นี่ไก่นั้นพ่อกูย่าหัวโอ่ง
กูไม่ได้ล้อชื่อพ่อ
ย่าหัวดำ
เกี่ยวอะไรกับกูวะเนี่ยไอโยงมันเป็นชื่อหญ้าจริงๆเขาเรียกว่าหญ้าหัวไก่
ย่าหัวดำ
ดำนั่นพ่อกู
เออโทษทีพูดผิดย่าหัวโอ่ง
ไก่
โอ่ง
ดำ ให้ข่าวไอโยงไม่เคยเล่นหญ้าสวนกระจับเล่นกับมันหน่อยเป็นความคิดที่ดีเพื่อน
บ้าปะเนี่ยจะไปโรงเรียนไม่ทันอยู่แล้วยังจะเล่นอีก
เออแล้วจะรู้ว่าความสนุกน่ะมีจริง
พวกมึงคิดจะทำอะไร
หยุดนี่คือการปล้นมีตังค์เท่าไหร่เอามาให้หมดใช่แล้วเอามาซะก่อนที่จะเจ็บตัวไม่ใช่น้อย
น่ากลัวอะไรเช่นนี้พวกมึงใช้ยามาขู่เอาตังกูเนี่ยนะนอกจากจะไม่กลัวแล้วเดี๋ยวกูกินโชว์ด้วย
ฮ่าฮ่าไอโยงมึงประมาทหญ้าชนิดนี้มากเกินไปหญ้าชนิดนี้มึงกินไม่ได้หรอก
เพราะมันคือหญ้าสนตะพายใช่ไหม
หญ้าสวนกระจับ
อ่ะไหนมันเล่นยังไงเหล่ามาสิ
วิธีเล่นก็ไม่ยากเพื่อนเราจะเอาหญ้าสวนกระจับเนี่ยนะมาขว้างใส่กัน
ขว้างหญ้าใส่กัน
ถั่วต้ม
ติงตองเนาะพวกมึงเนี่ยขว้างหญ้าใส่กันโอ้ยไร้สาระกูรีบไปโรงเรียนดีกว่า อ้าเจ็บไอ้ขาวมึงทำอะไรอ่ะ
ก็ขว้างหญ้าใส่ไง
โอ้โหเฮ้ยมันเจ็บแล้วก็เกาะเสื้อกูแน่นเหมือนตุ๊กแกเลย
และนี่แหละคืออานุภาพของหญ้าสวนกระจับโอระ
อ้าเจ็บเจ็บเจ็บ
ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะไอโยงไหนว่าเป็นแค่หญ้า
โอ้โหเฮ้ยนี่หรือคืออานุภาพของหญ้าสวนกระจับ
ใช่แล้วปาใส่ตรงไหนเกาะตรงนั้นแถมเจ็บด้วย
ไอ้พวกนิสัยไม่ดีกูก็นึกว่าเล่นอะไรสนุกสนุกน่ารัก
ก็นี่ไงสนุกสนุกน่ารัก
ไม่ใช่แล้วแบบนี้ไม่น่ารักแล้วรู้สึกยังก็ว่ามีตัวอะไรมาเกาะเอ๊ะเดี๋ยวนะแบบนี้ก็เหมือนกับว่าเรามีกระสุนอยู่สองนัด ไอ้โกรนเตรียมรับการแก้แค้น
ไปสายมากแล้วเรารีบไปโรงเรียนกันเถอะ
อย่ามาเปลี่ยนเรื่องบุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระอุ้ยนัดแรกเอาจากตรงหน้าก่อนเลย
โยงรีบไปโรงเรียนได้แล้ว
โอ้ยเจ็บขนาดตอนดึงออกยังเจ็บ
โยงกูไปก่อนนะ อาเจ็บ
<laughs> สมแล้วต่อไปไอ้ขาว
อะไรล่ะเพื่อนมีอะไรครับ
โอ้โหมาเป็นแมกกาซีนมึงไปเก็บตอนไหนเนี่ย
ตอนเผลอไงมันก็อยู่ข้างล่างเนี่ยเก็บง่ายๆเมื่อกี้เห็นบอกว่าบุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระอะไรใช่ไหมจะแก้แค้นเหรอ
ไหนใครพูดไม่มีขาวนายเข้าใจเราผิดแล้วเรารักนายนายก็รู้
จริงหรือ
จริงสิ
แน่หรือ
ก็แน่สิ
ไม่มั่วนะ
ไม่มั่วอ้าโอ้โหเกือบเข้าตากูไอ้ขาวมึง
อะไรอะไรจะแก้แค้นเหรอ
ไอ้โกรนหนี
เอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมกูต้องหนีด้วยวะ
นั่นน่ะสิ